ไปเสริมหน้าผากมาเอ้ยหน้ามันละมุนขึ้น ส่วนตัวเราเองก็ชอบด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันละมุนขึ้นจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ฟองเบียร์นะคะ วันนี้พบกัน EP 2 แล้วนะคะ วันนี้ฟองเบียร์จะมา follow up หน้าผากนะคะ ที่เสริมไปนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้ว แล้วก็เวลาไปเจอเพื่อนๆ หรือเจอคนรอบข้างนะคะ ก็จะทักว่าไปทำอะไรมาทำไมรู้สึกว่าดีขึ้นอะไรเงี้ยฟองเบียร์ก็แบบไปเสริมหน้าผากมาเพื่อนก็แบบเอ้ยหน้ามันละมุนขึ้น ส่วนตัวเราเองก็ชอบด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันละมุนขึ้นจริงๆค่ะ
Okay.
เคสของฟองเบียร์นะคะ ก็จะเป็นการขูดฟิลเลอร์ที่หน้าผากนะคะ แล้วก็ใส่เพจลงไปนะคะสำหรับการขูดนะคะ ก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดนะคะ ส่วนการใส่นะคะ ก็ใส่แป๊บเดียวเองนะคะ ก็เสร็จสำหรับเคสฟองเบียร์ก็จะประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เสร็จคุณหมอมือเบามากๆจริงๆค่ะ หลังทำนะคะ รู้สึกว่าชอบหน้าผากตัวเองมากนะคะ ออกมาส่องกระจกคือแบบโอ๊ยชอบนะคะ เพราะว่ามัน curve แล้วก็แบบได้ทรงที่เราต้องการมากๆ แล้วก็พอหลังทำนะคะ ก็สามารถกลับบ้านได้ทันทีเลย หลังกลับบ้านไปนะคะ เราก็ดูแลตัวเองตามที่คุณหมอสั่งเลยนะคะ ก็คือประคบเย็นตามปกติค่ะ กินยาตามที่คุณหมอบอกค่ะ ส่วนบวมช้ำนะคะ ก็จะบวมช้ำแค่ 3-4 วันแรกค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลอยู่หรือกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ฟองเบียร์ก็แนะนำให้มาที่ Unicorn Clinic เลยนะคะ คุณหมอน่ารัก แล้วก็พี่ๆพนักงานน่ารักทุกคนเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าหลังทำแล้วนะคะ สวยมากขึ้นมั่นใจมากขึ้น แล้วอย่าลืมมาสวยด้วยกันนะคะ